อ๋อตรงนี้คือสระเด็กเหรอคะ อ๋อเราลองลงไปได้ไหม
ไม่ได้
ลองเดินลงไปนิดนึงนะไม่มีใครเห็นหรอกไป
ไม่อยาก
ไม่เป็นไรหรอกมาพ่ออยู่กับพ่อ ไม่เห็นหรอกเร็วลองเดินลงไปเออแม่ไม่ว่าหรอก
เดี๋ยวจะจมนะ
ไม่จมหรอกนะ
จม
เหรอไม่อยากเล่นแล้วเหรอ
ไม่อยาก
เหรอนิดนึงนะ อันนี้
ตรงนี้เหรอ
นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงบันไดขั้นที่สอง
มันจะ คือขับเก
ไม่เป็นไรหรอกมันนี่มันจะอยู่ประมาณตรงไหนมันจะถึงประมาณตรงไหนนะพี่เอิงบอกพ่อสิ ไหนลองวอร์มก่อนสิว่ามันถึงจริงหรือเปล่า
นั่งไงไหม
ลองดูสินั่งได้ไม่เป็นไรหรอก
ยังไม่บอกไหม
ไม่บอกหรอก
บอก
ไปบอกว่าอะไรคะ
ลูกขาเดินริมตรงนี้ได้ไหม
ไม่ต้องบอกถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกอ่ะเดี๋ยวแม่เขาก็ไม่ให้เล่นเราต้องเปียกไปเลย
เอา
<laughs>
แม่ดู
ไม่ดูหรอกพ่อเป็นคนบอกให้เล่นได้
เราไปบอกแม่
ไปบอกแม่ก่อนไปเดี๋ยวพ่อรออยู่ตรงนี้นะ
ไม่ต้องเล่นหรอก
ทำไมอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วเหรอ รอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเหรอ ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ แต่ว่าหนูจะเล่นเหรอ แต่ว่าหนูไม่มีเสื้อผ้านะ
ลงน้ำไม่ได้แล้วลูก
นั่นเห็นไหม เอาไงอ่ะ
ไปเปลี่ยนที่กัน
ไปยังไงนะ
ไปเปลี่ยนที่อ่าน
<laughs> ถอดกางเกงถอดกางเกงเล่นได้ใส่กางเกงในเปล่า หนูมีใส่กางเกงในหรือเปล่า ตอนนี้หนูใส่กางเกงในอยู่เปล่า หนูตอนนี้อยู่ใส่กางเกงในอยู่เปล่า ถอดกางเกงขายาวลงได้แล้วเชื่อพ่อ
จะไม่
ไม่ต้องบอกหรอก ไปลองบอก
ว่า
ไปลองบอกไปไปลองบอกสิแม่เขาจะพูดว่าไงเราไปเร็วๆ ไป ดูสิแม่จะให้เล่นหรือเปล่า ไป เอาไปบอกเลย
เรียบร้อย
ไปบอกเลย
ไม่ต้องฟัง
จะพูดว่าอะไรอ่ะ พูดสิ
อะไรคะ
ไม่อยากเล่นน้ำ
เล่นน้ำตอนไหนคะ
เล่นน้ำตอนนี้แต่เขาเล่นตรงไป
เล่นน้ำตอนนี้ตรงบันได แล้วมันก็จะไม่เปียกเหรอลูก
ไม่อยากตอนหนูขอเล่นน้ำตรงชั้นสอง
แบบไม่ให้เปียกได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวเล่นน้ำยังไงไม่ให้เปียก
มันจะเข้าบ้านยังไงคะถ้าเปียก
เอาเข้าบ้าน
อ้าวพี่รปภก็ต้องทำความสะอาดสิลูก พี่แม่บ้านอ่ะ
อยากไปเล่นตรงนั้นนะขอเล่น
เปียกไปปูดมันก็เปียกนะคะแล้วก็
อยากถอดอะไร
ถอดกางเกงในไม่ได้ จะยิ่งถอดเขายิ่งไม่ให้เล่นเลยลูก แต่เนี่ยก็ต้องยังไงดีพ่อ
ถ้าเกิดเป็นพ่อพ่อจะถอดกางเกงขายาวแล้วพ่อก็ลงไปเลย เนี่ยกางเกงขายาวที่หนูใส่อยู่เนี่ย
ใส่แต่กางเกงในเนี่ยนะไปเล่น
แล้วเสื้อล่ะ
จะไม่ต้องถอด
ห้ามเปียกเสื้อนะ
นี่คือการต่อรองใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเราต่อรองสำเร็จหรือเปล่า
หรือว่าจะเปลี่ยนหรือเอาถอดเสื้อด้วยไหม
ไม่ต้องถอดหรอกเดี๋ยวโป๊ะ
เอาไม่ต้องถอดเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาไม่ต้องถอด
ไปเล่นน้ำได้ มาแม่นั่งตรงนู้นกัน อ่ะลงเลย เอาเลยลองเล่นดูเลย
จริงๆเลยอ่ะ
มันก็ต้องเปียกสิลงไปในน้ำน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกปะโอ้หุยหุยนั่งแล้วเหรอ
เฮ้ยเสื้อมันเปียกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เราไปบอกให้ดี
ไม่ต้องบอกอะไรแล้วแหละเพราะว่า หนูได้เล่นน้ำแล้ว
ลงไปแล้ว
หนูลองเดินไปเลยค่ะ
ไปแล้วมันจะจม
ไม่จมหรอกค่ะเดินไปเลยลูก เพราะพ่อนั่งอยู่ตรงนี้เลยอะ
เฮ้ยมันไม่จม
อันนั้นพี่เอิงนั่นคืออันนั้นคือต่ำสุดแล้วใช่ไหมไหนพี่เอิงลองยืนก่อน เออต่ำสุดแล้วนี่โอเค
ถ้าคันผู้ใหญ่จมแน่นอนค่ะ
เหรอคะ
ฝากติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องไอนะคะบ๊ายบาย